เมฆ รามาสามีหยาดทิพย์ถูกตรวจพบไม่ใช่คนไทยคาดแอบสวมบัตรจนได้สัญชาติ ภายหลังจากตำรวจได้บุกค้นและจับกลุ่มนายเมฆ รามา สามีของนักแสดงสาวหยาดทิพย์ ราชปาล ในความผิดเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์และฟอกเงิน ล่าสุดในรายการแฉนั้นก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูล ซึ่งได้มาจากรายการ เรื่องเด่นเย็นนี้พบข้อมูลที่น่าตกใจว่าสามีของดาราสาวนั้นไม่ใช่คนไทย โดยมดดำคชาภานั้นรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการได้เผยว่า ทุกครั้งที่เราเคยสัมภาษณ์ เราจะรู้แต่ว่าคุณเมฆเป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่ภูเก็ต วันนี้รายการเรื่องเด่นเย็นนี้ทางช่องสาม เขาเล่าว่าคุณเมฆ รามาไม่ใช่คนไทยเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ แล้วเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทย จนได้สัญชาติไทย หลังจากนั้นเขาก็ได้รู้จักกับนักกฎหมายระดับสูงหลายคนรู้จักกับบุคคลผู้บริหารยุติธรรมในไทยด้วย ตำรวจบอกเขาได้สัญชาติไทยมาเหมือนกับนักธุรกิจกลุ่มทุนสีเทาที่เขาเข้ามาทำธุรกิจในไทย อาจจะเป็นเพราะอย่างแรกสวมบัตรประชาชนก่อน เรื่องเด่นเย็นนี้บอกเดี๋ยวต้องรอฟังอีกทีหนึ่ง ด้วยตัวของคุณเมฆเอง เขาเป็นคนเก่งเรื่องเทคโนโลยี เขาไปจ้างโปรแกรมเมอร์ชาวจีนมาวางระบบเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็มาร่วมทำธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทย เซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่นั้นไม่ได้อยู่ในเมืองไทย เซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน ปรากฏข้อมูลของคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ไปสอดคล้องกับข้อมูลการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ ที่ระบุว่านายเมฆทำเว็บพนันออนไลน์ หก เว็บไซต์ ร่วมกับหุ้นส่วนหลัก สาม คน มีทีมโปรแกรมเมอร์อีก สาม คน หลักๆเลยก็คือนายโอ๊ค ฐปกรณ์เจ้าของเพจตุงตาข่าย ดูแลทีมการตลาดหาลูกค้า เป็นหุ้นส่วนใหญ่ เคยซื้อบ้านหรูติดกัน หก หลัง มูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ทุบทิ้งเพื่อจะเหลือบ้านหลังเดียว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ